สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาดู ระหว่าง Ark Ultimate Mobile ภาคใหม่กับ Ark Survival Evo ภาคเก่าของเรานะครับ มันแตกต่างกันยังไงบ้าง มีโมเดลไดโนเสาร์สิ่งมีชีวิต หรือสภาพพื้นที่ต่างๆนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก้อนหิน เราจะมาเปรียบเทียบกันในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของคลิปก่อนนะครับที่เขา ปล่อยคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ มาให้เราได้ความรู้กันนะครับอ่ะโอเค มาดูกันดีกว่าว่ามีสิ่งไหนที่มันเปลี่ยนไปและแตกต่างกันบ้างนะครับทุกคนไปมาเริ่มกันเลยระหว่าง Ark Ultimate Survival กับ Ark Evo นะครับ มาดูกันว่า Ark 2ตัวเนี้ยแตกต่างกันขนาดไหน ไปชมคลิปกันเลยครับทุกคน และนี่ก็คือเจ้ากีก้านะครับ เป็นโมเดลตัวแรก ที่เจ้าของคลิปเขาเอามาเปรียบเทียบให้เราดู ถ้าดูแล้วตัวใหม่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ Ultimate ทำออกมาได้ สวยนะ แล้วก็ดูเท่กว่าเดิม โดยเฉพาะ ความคมของผิวหนัง และนี่ก็คือเจ้าแมมมอส สิ่งมีชีวิตที่ใช้ในการฟาร์มไม้ได้ดีสุดๆเลย โมเดลก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกัน ส่วนนี้ก็คือเจ้าเทอริซิโนซอรัสหรือเจ้าเล็บยาว โมเดลที่ทำออกมา ก็ต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือเจ้าสไปโน สิ่งมีชีวิตดุร้ายอีกหนึ่งชนิดนะครับ บอกเลยว่าโมเดลดีกว่าของเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคน และนี่ก็คือเจ้าสเตโก ถ้าดูแบบนี้สเตโกอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก จากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ และนี่คือเจ้า แรดหรือ woolly นะฮะ woolly rhino เฮ้ย ก็ถือว่าทำออกมา ดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ raptor อันนี้ก็ โมเดลแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับเจ้า raptor ส่วนนี้ก็คือเจ้า T-Rex T-Rex ถ้ามองแบบนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ที่ต่างกันก็คือความคมชัดของ ภาพ และสี และความคมชัด อันนี้ต่างกันแบบชัดเจนนะครับ แต่โมเดลของสิ่งมีชีวิต ไม่ต่างกันมากนะ แต่ว่าโมเดลของ Antec ค่อนข้างที่จะต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับ สิ่งที่หายไปรู้สึกว่าจะเป็นปืนนะ ที่อยู่ข้างใบหน้าของเจ้า T-Rex นะครับ ในภาค Ultimate เหมือนจะโดนเอาออกไปนะครับ ในส่วนของปืนที่ติดตรงแก้มนะ อันนี้คือค่อนข้างชัดเจน และนี่คือเจ้า เมกาทีเรียมนะครับ ตัวที่จะใช้แมลงเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะ ถ้าดูจากโมเดล ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ และนี่คือเจ้าโดดิคุรัส สุดยอดนักฟาร์มหินแห่งเกม ARK โมเดลไม่ต่างกันมากนะครับ และนี่คือสุดยอดนักฟาร์มเหล็กแห่งยุค ARK เจ้าแองคิโล โมเดลไม่ต่างกันนะครับ ส่วนนี้คือเจ้าเดโอดอน ตัวนี้ก็ นับว่ายังไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ และนี่คือเจ้าเต่า เต่ารู้สึกว่า ก็ยังไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นอกจากความคมชัด และนี่คือเจ้าเควสซอ ก็ยังไม่ต่างนะ เพิ่มความคมชัดมาเหมือนเดิมนะ และนี่คือเจ้าทาเปจาราโอ้โห อันนี้ ของเก่านะครับ ภาค Survival จะทำออกมาได้เงากว่าด้วยนะ สีสันนะครับ และนี่คืออาร์เทค โห ของเก่า น่าจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ และนี่คือเจ้าเทอราโนดอน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือความมันเงาของผิวหนัง ส่วนอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ และนี่คืออาร์เจนทวิต ภาพรวมก็ยังถือว่าเหมือนเดิมนะครับทุกคน เพิ่มความคมชัด และนี่คือมูซาซอที่ใส่อานแพลตฟอร์ม ก็ยังถือว่า ไม่ต่างกันนะครับ ที่ต่างกันคือความคมชัด ความคมชัดเท่านั้นนะครับ และนี่สำหรับตอนใส่อานเทค ว้าวอานเทคอันใหม่ นับว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย ถือว่าสวยนะครับอานเทคแบบใหม่ ไม่บั๊ก หน้ากากเหมือนอันเก่าแล้วนะครับ และนี่ก็คือเจ้าทูโซทูติสปลาหมึกยักษ์ โมเดลของใหม่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ดู smooth กว่าของเก่านะ โมเดลก็อันนี้ถ้าให้มองแบบนี้พี่มองว่าอันใหม่โมเดลค่อนข้างที่จะดีกว่านะ และก็เป็นมุมมองต่างๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วนตัว และนี่คือเจ้าบอสกอริลล่านะครับ ก็ทำออกมาได้ ดีแต่โมเดลก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าบอสกอริลล่าตัวนี้ และนี่ก็คือบอสแมงมุม รู้สึกว่าจะสามารถเรียกสมุนออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งใน mobile ไม่สามารถเรียกสมุนออกมาได้นั่นเอง และนี่ก็คือชุดเทคของใหม่รู้สึกว่าจะ รัดรูปมากกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะที่ศีรษะ จะมีความเล็กกว่าชัดเจนเลยนะครับ เครื่องปั่นไฟเทค โอ้อันนี้พี่มองว่า ภาคเก่านะครับ ดูดีกว่านะ ดู smooth กว่านะครับ อันนี้พี่ก็ให้ภาคเก่าดูดีกว่านะภาคใหม่ดูมันดูไม่ออกนะครับ ดูมันแบบ มองยากไปนิดหนึ่งนะ และนี่คือปืนเทค ความละเอียดความชัดก็ให้เป็นภาคใหม่นะ แต่ ให้ภาคใหม่แล้วกันนะ ความคมชัดความละเอียดของภาพก็ต้องยกให้ภาคใหม่เขาจริงๆ แต่โมเดลก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับการเปรียบเทียบนะครับ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับและอุปกรณ์บางชิ้นนะครับแล้วก็บรรยากาศในเกมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันนะครับก็หวังว่าน้องๆนะครับจะเห็นถึงความแตกต่างนะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ก่อนจะจากกันไปก็เดี๋ยวจะทิ้งนะครับช่องนะครับลิงก์นะฮะลิงก์ช่องของเจ้าของคลิปไว้ที่ใต้คำว่าเพิ่มเติมนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเจ้าของคลิปกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คำว่าเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง One Happy ของพี่การด้วยนะ